กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านวันนี้พอเที่ยงเดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อแดงเนาะครับผมเนาะ พ่อแดงเพิ่นฝันดีได้ว่างวดที่ผ่านมาโอ้เสียดายเด้แอดมินมาบ่มาเอาเพิ่นว่าฝันได้44ตรงๆเลยเพิ่นว่าบ่ได้กลับย้อนเพิ่นว่า <laughs> ก็บ่ได้กลับแล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ44เนาะครับผมวันนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝัน ปู่หอลงมาเบิ่มๆครับผมใส่ลูกบักคำเม็ดบักใหญ่สุดขาวมาบอกเลขบ่แม่นบอกได้ครับท่านผู้ชมเขียนใส่หน้าผากให้ตัวแดงจึ้งคืง อุ้ย พ่อแดงเอากระจกมันแย่งเบิ่งทันทีเลยว่ามันเป็นตัวใดว่าซั่น เรื่องราวสิเป็นจังไดนั่นเดี๋ยวพ่อเที่ยงจะพาพี่พาน้องไปสอบถามมันกับพ่อแดงเนาะผมว่าแอบกำลังติดตามกำลังสอบถามกับพ่อแดงอยู่พ่อเที่ยงมายืนเปิดคลิปอยู่นี่เนาะไปครับท่านผู้ชมมาว่าหลายอย่างห่างเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับว่าเรื่องราวเป็นจังไดตัวเลขเป็นตัวใดไปเบิ่งชัดๆไปฟังชัดๆจากปากพ่อแดงได้พร้อมๆกันเลยครับผมแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ด้าชาแนล V2 ด้วยนะครับ สวัสดีครับพ่อแดงสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแดงครับ
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ บ่ได้มาตามหลายงวดเนาะครับพ่อเทือง
แม่นครับผมมาก็บ่เจอกันจังซี่แล้ว
มาบ่เห็นบ่เจอ
มาก็บ่เห็นให้ อันภรรยาเพิ่นไปตามหาก็บ่หาบ่เห็นว่าซั่น
ครับ
แต่มื้อนี้
มันอยู่คนดาวห่วยนะครับ
โอ้อยู่คนละห้วย
ครับ
บ่ได้ไปห้วยเก่าที่สั่นเวลาไปหาปลานี่
หาพุทธกับปู
บ่ครับ
อ๋อ
ถ้าเราผมไปหาอยู่ห่วยเก่าเราก็ต้องเห็นผมเพราะว่าผมนั่งอยู่สะพาน
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าผมไปห่วยเทิงผม
มันก็ต้องย้ายไปเรื่อยๆต้องย้ายไปเรื่อยๆเนาะเพื่อมันสิปลาสิกินเนาะ
ครับ เพราะว่าห่วยเทิงมันหมานนะครับ
ครับ ปลาหลายบ่ครับ
ครับผม
ว่าจังไดของงวดก่อนได้ซีซีสมบ่คือจังว่าบ่คือบ่มาคือว่าซั่นคือจังลงรถมาจะยินถามเลย
อัน ซีซีครับ
โอ้
ครับอัน
เสียดายเด้เนาะ
นี่ล่ะครับ บัดนี้เพิ่น ปูผมมา
งวดนี้บ่ครับ
ครับงวดนี้ล่ะ
โอ้งวดวันที่16เนาะพ่อเทือง
แม่น16พฤศจิกา
ครับ
ปูผมมาใส่เสื้อขาว
ครับ
แขนอันดูประคำเต็มข้อ
อ้าถูก
ดูมีแตะดูกใหญ่เลย ก่อนสิเมื่อเขียนใส่น้ำผากให้ผมอย่างดี
เขียนใส่หน้าผากเลย
ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะเฝ้าเดี๋ยวให้ผมถามก่อนปูนี่เป็นปูอีหยังปูครูบาอาจารย์นี่บอกหรือว่าปู
อันปูของ พ่อผมนะครับ
โอ้พอของพอ
ครับ
โอ้ก็เขาก็เลยเอิ่นปูแมนอยู่เนาะ
ครับผม
นึกว่าแต่ครูบาอาจารย์โอ้มันเคยมาหาอยู่บ่ครับผม
เพิ่นฮอจะมาหาผมครับ
อ๋อเขามาหา
ครับ เพิ่นคือฮอดผม
เพิ่นว่า
ครับ หลานมาสั่นปู่คือฮอดมาหาเด้อว่าสั่น
ครับ โอ้
จังได้ว่าสั่นปู่ก็ ไปอยู่พุ่นนะ สวรรค์พุ่นนะ บัดนี้ปู่ก็เลยเกิดฮอดก็เลยลงมาหา บัดนี้ก็เลยว่าจังได๋ล่ะปู่ว่าซั่นผมก็บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วว่าซั่น คือฮอดอยู่เนี่ยแต่อันปู่ตายไปพุ่น
เพิ่นเสียนานแล้วบ่ครับพ่อแดง
เขียนขึ้นบ้านนี่ครับ
บ่เพิ่นเสียนานหรือยังครับผมเพิ่นตายนานแล้วบ่ครับ
ปู่นี่บ่ เสียอันหลายปีแล้วครับ บัดนี้ก็มากับจังพ่อผมแม่ผมนะครับ
เพิ่นไปนี่จากโดนละวันซะ
ครับผม
อ๋อครับผมแต่ว่าก็บ่เคยฝันจักเทื่อ
บ่ครับ
เพิ่งเป็นขึ้นนี่ละ
ครับ
มาเขียนใส่หน้าผากให้บ่าวแอม
ครับผมพอเทือง ครับตัวเขียนสามตัวหรือสองตัวครับพ่อแดง
สองตัวครับ
เป็นอาจารย์ใหญ่สมองเป็นมีวิชาอาคมสมองคือแขนลูกประคำ
อันปู่ผมบ่ครับเพิ่นอัน
ครับผม
แบบว่าอัน เพิ่นก็เฮียนมุ่นมาแน่
โอ้มีมนต์มีคาถาคือกัน
ครับ
ครับ
แนวคนสมัยโบราณเนาะ
ครับผม
เพิ่นก็ สามารถสวดนั้นสวดนี้ได้
ครับ
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดได้ทุกอย่างนะครับสวดบ้านสวดมนต์อิหยังก็ได้เบิดนะครับ
ครับผม
ซึ่งว่าอยู่พ่อแดงมีวิชาอาคมไปนั่งเอาเลขในหม่องเข็ดหม่องขวางก็ได้มาครั้บพ่อเทือง
โอ
แต่ว่าบ้านนี้ผมสิไปป่าพี่ภาษาอยู่
สิไปป้าพี่ไปซ่า
ครับ
โอ
อ้าว้ติดตามเนาะครับพ่อเทืองเนาะ
แมนถ้าติดตามไว้สิ
เพราะว่า อันครูบาผมเมื่อบ้านครูบาเพิ่นก็ถาม
ครับ
เป็นหยังจังบ่ไปวัดจักเทื่อว่าซั่น
อืม
บ่ได้ไปแล้วว่าซั่น อัน น้องสาวเจ้ามาดึงขาข่อยบอก มาบอกเจ้าว่าซั่นให้เจ้าไปหาแน่ว่าซั่น
ครับ
แต่ว่าผมว่า มื้อใดว่างจังสิเมื่อว่าซั่นผมว่า
ครับ ครับ
น้องสาวพ่อแดงบ่ครับ
ครับ
เอาเพิ่นก็เสียคือกันบ่
เพิ่นผูกคอตายครับ
โอ
โอ้
้
เป็นแต่แนวแต่เนาะพ่อเทืองเนาะ
บัดนี้ผมก็ได้ว่าผมสิเมื่ออยู่หรอกจักมื้ออยู่หรอกว่าซั่น
ครับผม
มาบัดนี้ ไผก็บ่อยู่ไผก็บ่อยู่บ้าน แล้วพาผมได้นั่งอยู่บ้านที่ จังว่าโอ้ บัดนี้ มาขึ้นฝันบัดนี้เห็นบ้านปู่มาบอก
ครับ
ตบหัวพร้อม
โอ้
เขียนใส่น้ำผากให้พร้อม
เขียนใส่หน้าผากได้บ่
ครับ
ตัวไหนครับพ่อแดง
จำไว้ อันเพิ่นอันให้38ครับ
ให้38
เขียนใส่น้ำผากให้ผมมีดา38
ตัวแดงจีเครื่องเลย
ครับ
โอ้
ผมเลยว่าหัว ปู่กูมาคือมาเฮ็ดคักแท้ว่าซั่น เอาสอสีมาเขียนใส่ให้อย่างดีพุ่นนี่
โอ้ปากกาสีเลย
สีแดง
ปากกาแดง
สอเมจิก
ครับ
ครับ
แดง ว่าแม่นอันนั้นนะอาจารย์ใบอยู่ทั้งหลักกิโล
แม่นครับ
เพิ่นก็เลยมาเขียนใส่หน้าผากให้ผม
ครับ
แดงจึงคืง ผมก็เลยว่าอ่ะ เพิ่นเขียนหยังน้อว่าซั่นผมก็เลยว่า เอากระจกมาให้แน่ว่าซั่น
โอ้
ควบฝันนะครับ
ครับ
อันเรื่องเพิ่นเอากระจกมา เขียนตัวแดงจึงครึ่ง38 ครับ
38 โอ้38 83กลับกันได้นะครับพ่อเทือง
ไว้กลับแล้วเบิ่งในกระจกมันเป็น83ในบ่าวแอม
แม่นครับผมแม่น
<laughs> เบิ่งในกระจกมันเป็น 83ได้
ครับ ครับ
บ่มี3ตัวบ่พ่อแดง3ตัวบ่เขียนให้บ่เพิ่นเขียนให้แต่2 ตัวนั่นบ่
บ่ครับเพิ่นเขียนให้2ตัวครับ
อ๋ออายุพ่อแดงนี่หลายปานใดครับผม
56ครับ
56 ปีเอาเขียนให้ในอันแอดมิน
56ปี
ว่าบางคนเพิ่นสิถามอะนะ
อายุ ครับ ครับ
ครับ
อายุ56ปี มาเขียนให้ตัวแดงจึ้งคืงว่าซั่นโอ้เป็นแต่สอนเนาะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าผมว่าที่มาเห็นก็ มาส่องมันกระจกป่าโทษเอาซอสีมาเขียนใส่หน้าผากให้ตัวนี่แดงจึงครึ่งว่าซั่น38
38เลย
ครับผม
แต่ว่างวดนี้พ่อแดงสิไปเอาอยู่ผีปราสาทอยู่แม่นบ่ครับ
ผมว่าสิไปอยู่ครับ
อ๋อ
กดติดตามไปเด้อครับ FC
ครับ
เพื่อพ่อแดงไปเอาอยู่ผีปราสาท
ครับ
ส่วนมากผีปราสาทนี่ได้กับผีไตหัวหมู่หรือได้น้ำจังไดพ่อแดง
ครับน้องสาวครับ
โอ้ไปขอน้ำน้องสาว
น้องสาวกับพี่ตายหงนะครับ
กับผีไตโหงเจ้าน่ะผูกคอตายเนาะผูก
ครับครับครับผูกคอตาย
ผูกข้อตายพี่ตายหงนะครับ
คอเสียชีวิต
ครับครับ
เอาครับผมเนาะอ่ะ เพิ่นก็ให้แค่เลข2ตัวเนาะ
ครับผม
เอาพ่อแดงถือให้ FC เพิ่นแคปหน้าจอไอ้เบิ่งแน่ครับผม
ครับผมตัวเลขของพ่อแดงครับ
นี่เด้อครับท่านผู้ชมตัวเลขของพ่อแดง ประจำของงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2560 โอ้โห7ตัวเรื่องก็ได้เนาะ
ศูนย์บ่งวดนี้
38 ตัวเดียวเด้อครับท่านผู้ชม เขียนใส่หน้าผากพ่อแดงตัวแดงจึ้งคืงแต่ว่าเอากระจกมาซองนี่พอเที่ยงว่าต้องเห็นเป็นตัวกลับได้เนาะ
ครับ
เอาสั่นกับ3883ครับผมอายุ56 ปี กลับน้ำครับผม5665ไผมากลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับผมเนาะ มากกะจังเอาแค่ไปเบิ่งครับผมบ่มากเข้ากับเบิ่งเพื่อความสนุกสนานเพราะว่าพอเที่ยงกับบ่าวแอมเองก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับท่านผู้ชมบ่มีผู้ใดดอกสิฮู้จักว่ามันสิออกตัวใดเป๊ะๆคันฮู้จักบอกตัวเดียวเท่านั้นล่ะครับท่านผู้ชม ให้แค่เป็นแนวทางไปประกอบเพื่อว่ามีครูบาอาจารย์เพิ่นได้มาอาจจะมาตรงกันกับตัวเลขของพ่อแดงก็ได้เนาะครับผมเนาะท่านใดมาชมคลิปนี้ขอให้มีโชคครับผมถือ2ตัวตรงๆ38ตรงๆเลยเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะได้มีเงินมีทองกันสุขสุขคนคลิปนี้พ่อเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าจะฝากไปใส่เด้อครับท่านผู้ชมพ่อเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ต่อน้องเป็นสีผึ้งหนองช้างขอบคุณพ่อแดงหลายครับ
ครับผม
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ชายเห็นผู้ชายหลงหรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขายเคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณในโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนนั้น <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระลงในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันบรรทัดที่ดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา